เข้ามา
ครับ
เพราะว่าจะเอาปลาอยู่สระใหญ่ดันขึ้นมาไข่อยู่นี้
อืม
ปลาตอนนี้ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
ครับ
อืมเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ปลูกผักเขาเรียกว่าเป็นผสมผสาน
ผักก็คือบ่แม่นว่าปลูกผักไอ้พวกปลูกเป็นแปลงแล้ว
อ่า
ปลูกขึ้นมาแล้วถอนขายบ่แม่นปลูกก็คือผักบุ้งนี่กับผักบุ้งแก้วก็เอาลงมาเอาลงมาแล้ว
อ่า เออบุ้งเจ้าสุดยอดสุดยอดเอ
ผักบุ้งแก้วซื้อมาทั้งเบิดลงทุนไปห้าร้อยผักบุ้งแก้วซื้อออม
อ อืมเอาเข้ามาซื้อน้ำอ้อมอ้อมสระ
ออมสาเพื่อว่ามันเฮามันดินมันมันจะมีสารอาหารเด้
เออ เอ
ถ้าเขาปลูกไปท่ากลางเพราะว่าดินดันใหม่มันยังบ่งามประมาณนี้ครับ
อ ครับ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  วันนี้ก็เฮาก็ปลูกต้นมะพร้าวต้นตะไคร้
แม่นครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้ว
ครับ
มาเบิ่งไอเดียของพี่ไอ้บุญเลิศครับว่าเพิ่นสิคิดจะเฮ็ดจังไดมานะไปเบิ่งกันครับครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพวันนี้ผมขับรถผ่านไปมาเจอแปลงผสมผสานที่แบบรู้สึกว่ามันมันแปลกดีแล้วก็มีรั้วอ้อมก็เลยจอดเลยทันทีก็เลยมาอยากมาแนะนำว่าวิธีการการดูแลหรือว่าการทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะคุยกับคุณพี่บุญเลิศไอ้บุญเลิศอ้าวสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
แนะนำเจ้าของนายบุญเลิศ
ครับ <coughs> ผมกับชื่อบุญเลิศนะครับ
เป็น อ่า บุญเลิศอืมอยู่บ้านใดข้างนี้
ครับ อยู่บ้านบ้านบ้านที่บ้านอยู่มีเฮือนนอนก็คืออยู่บ้านน้าเหมือง
ครับ
ครับบ้านน้าเหมืองน้าเหมืองไง
พังโคนเนาะ
พังโคนอำเภอพังโคนครับ
สกลนคร แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้คือ
แต่พื้นที่ตรงนี้ก็คือ <coughs> บ้านมาอยู่กับบ้านเมียมา
อ่าอ่า
อยู่บ้านคำเจริญครับห่างจากอำเภอพังโคนมาสี่กิโลื
อ
ห่างพังโคนมาสี่
มพื้นที่ไอ้บุญเลิศเป็นยังไงเฮ็ดยังไงเอาตามแนวคิดเจ้าของเลยที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ปัจจุบัน
กะเฮ็ด
นี่
กะเฮ็ดคือว่า
อ่าแนวคิดเจ้าของนี่คือที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้เป็นเกษตรผสมผสาน
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นแต่ว่าได้ความคิดมาจากไหนคือจังเฮ็ดแบบนี้
ประมาณนั้น ก็คือ
คือจังคือจังไอ้บุญเลิศอ้อมอ้อมกำแพงอันนี้ผมว่าเบิดหลายเด้มันบ่หลายเบิดหลายเติบบ่พื้นที่หาไรวะ
มัน พื้นที่หน้าถนนนี่ประมาณห้าไร่ครับ
อ๋อ
แต่รวมทั้งหมดก็คือกระเบื้องมันมีที่ทั้งหมดนี่อยู่ในหน้านี่คือสิบสองไร่
ครับสิบสองไร่
หมดกระเบื้องไปอยู่สองพันกว่าแผ่น
สองพันซื้อมาแผ่นเท่าไหร่ไอ้
มันมันมีหลายราคาครับมีราคาตั้งแต่กระเบื้องเก่าไปถึงกระเบื้องใหม่กระเบื้องเก่าหา
อ๋อ ครับ ครับ
หาซื้อบ่ได้ยังสิมันขาดตลาด
อ๋อ
ก็คือซื้อกระเบื้องใหม่มีราคาถึงสี่สิบสามบาท
อืมก็
แพงสุดจากสิบห้าบาทครับ
อ้อม อ้อมอ้อมเบิดนี่ใช้เวลาหลายปานใดไอ้เลือด
ปีบ่ายครับ
ปีไป
ครับปีบ่ายก็คือเวลาว่างเราจะมามาเฮ็ดหัว
<laughs> อ๋อก็คือหัวนี่นี่คือหัวตรงนี้เนาะ
ครับว่างว่างค่อยมาเฮ็ดหัวครับ
อื
<coughs> บ่แม่นว่าเฮ็ดปุ๊บปั๊บแล้ว
ม มา
ผมเฮ็ดคนเดียวครับไปเรื่อยๆมือมือละซ่องซองซ่อง
ทำไปเรื่อยๆอ๋อ เออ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 
ครับ
ทำเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้เขาก็ปลูก
ประมาณนี้ ครับครับครับ บ่ได้รีบเร่ง
บริรีบเร่งอีหยังแต่ว่าเขาก็
ก็คือเวลาว่างก็เข้ามาเข้าหัวครับ
อ๋อครับครับครับ
แต่ถ้าบ่ว่างก็
อืม
มีงานตัวใดเร่งด่วนเข้ามาเขาก็เฮ็ดตัวเร่งด่วน
ผมถามอีกทีหนึ่งเป็นหยังคืออ้อมอ่ะอ้อมเพื่อ
เพื่อแต่ก่อนมาที่แรกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อ่า เออ
สาเหตุที่จะล้อมรั้ว
ครับ
เพราะว่าหมา
เออหมา
หมาข้างนอก
อ่า
มันมาเข้ามากัดเป็ดกัดไก่เฮามันก็ทำความเสียหาย
อ๋อ ครับครับ
ครับแล้วก็เลี้ยงป่าป่ามันก็ออกมันบ่อยู่บัดนี้
อ่า เออ
บืนนี้บัด
เออ
ประมาณนี้ครับ
ปลาปลาที่ไอ้ไอ้เลิศเลี้ยงมีปลาอย่างเนี้ยตอนนี้
ตอนนี้เลี้ยงก็คือปีที่ผ่านมาผมบ่จับกินปลาในสระ
ครับ
สระทางนอกทางไอ้คลองผมขุดเป็นตัวอยู่
อ่าอ่า ครับครับครับ
ก็คือเป็นป่าธรรมชาติผมบ่หากินปีที่แรงแรงที่ผ่านมา
ครับครับครับ
ผมก็ให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อจะเข้ามานี้บ่ได้ตอนนี้ปีนี้จะบ่ซื้อลูกป่าแม้กระทั่งตัวเดียว
เออ
ผมจะให้มันไข่อยู่ในนี้ทั้งหมด
อ๋อไข่นี่
ครับ
เป็นปลาธรรมชาติที่เขามา
ธรรมชาติผมบ่เน้นปลานิ่นปลาปลานิ่นก็มีตะเพียนมี
ครับครับครับ ครับ
มีทุกป่า
อื
ครับแต่แต่คือว่าปีนี้ผมจะบ่ซื้อลูกป่าเพราะว่าผมเบิ่งและพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่อนข้างจะหลายปีนี้
มมีทุกปลา อืม ครับครับไอ้บุเลิศกับปลูกตะไคร้ไอ้ข้าง
แม่นครับตะไคร้กะไปส่งตลาดเพิ่น
อืม เออตะไคร้งามงาม
กิโลสิบบาทครับ
นี่โลละสิบบาท
โลโลละสิบบาทเฮาเฮาเฮ็ดเป็นเพิ่นสั่งยัง
เอ้า อ๋อเฮาไปเฮามัดมัดมัดไปเลยมัดใหญ่เลย
มัดมัดมัดไปส่งตลาดครับบ่ได้บ่ได้นั่นไหน
แต่ว่า มีเทคนิคการปลูกจังไดเวลาปลูกตะไคร้คือตะไคร้คือก่อใหญ่ดีแท้หรือว่าเป็นน้ำดิน
เป็นน้ำดินครับเป็นน้ำดินเพิ่นมักดินไหมได้
ดินเนาะ อ๋อดินใหม่ก็เลยงาม
เพิ่นมักดินไหมแล้วก็คันคู่สังเกตบ่พังได้ครับมีแต่ไข่มันบ่พังได้
อ่าอ่าเออแมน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 แมี่น
นี่ครับน บ่พังได้
อื
อันนี้ผมก็ลงผักบุ้งแก้วเนี่ย
ม ครับครับ
ทางใต้เป็นเป็นสารจากพุ้นลงมาฝุ่นมันจะบ่ไหลลงให้หน้าโดยตรงมันจะมีผักบุ้งแก้วลอยรอรับอีกทีผมบ่ทำนาได้ปีนี้ครับ
อ่าอ่า อ๋อปลูก เออ ครับครับครับ เออ
ปีนี้บ่ทำนา
อ๋อตอนนี้ก็คือ
แต่ก่อนเป็นทำนาได้ปีเนี่ยครับทำนาแต่ปีนี้บ่ทำ
ครับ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  เออก็คือบ่เฮ็ดก็คือปล่อยให้ปลา
ครับ
อ้อมนี่ก็มีผลประโยชน์หนึ่งก็คือกบมันก็จะบ่ออกเนาะไอ้ไอ้บุญเลิศ
กบป่าบ่ออกครับหมาบ่เข้ามา
อืม เออเออ
กัดเป็ดกัดไก่เฮาอยู่นี่บ่มีเป็ดมีไก่ได้มีแต่อยู่ข้างหลัง
เอออ๋อแบ่งออกไปพุ่นฟังพุ่น
ครับ แบ่งไปทางพ้น
อืม
ข้างหลังก็คือเป็ดไก่เป็ด
ครับ
ไก่ป่า
เออ
ควายอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกเออเดี๋ยวผมไปเบิ่งอีก
กอไผ่ ข้างหลังครับแต่อยู่นี่ก็เฉพาะอยู่ข้างนี้ก็คือมีต้นไม้ที่เขาจะกิน
แต่ว่า เออ เออ
นี่มะแข้ง
แล้วแข้งปีที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณปีกว่า
ปีป่าย
ปีปลายแสดงว่าไอ้บุญเลิศมีใจรักในการเฮ็ดเกษตรแน่นอนผมรับประกันได้เลย
บ่แม่นใจรักดอกครับ
เป็นจังได
อยู่บ้านก็มันบ่มีรายได้
ตะกี้ตะกี้ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไส
เฮ็ดงานโรงงานนี่แหละครับไปเฮ็ด
อ๋อเป็นไอ้หนุ่มโรงงานแต่สมัยแต่เป็นน้อยๆพุ่น
<laughs> ไปเรื่อยหอบลูกหอบเต้าไป
เอ
ลูกเมียไป
อไปยุ่งเทพกรุงไทยชลบุรีชลบุรี
มีงานที่ใส่กันย้าย ขับไปหมด
บัดนี้ก็เพราะอายุเฮาหลายเฮาก็เลยหันเหกลับบ้าน
แม่น
ชีวิตนี่แหละก็คือเข้าเฮ็ดจังซี่แหละเนาะเป็นหนุ่มโรงงานเออ
อันนี้ก็ ปลูกไว้เบิดกินเนาะครับเออบงหวานนี่
โอ้ยขนาดขนาดบงบานนะ
บงหวานสั่งมาตู้อุดรมาได้มันมาส่งให้
บ่ อืมอืม
เจ็ดสิบต่อ
เออ
เจ็ดพัน
เจ็ดสิบตัว
เจ็ดพัน
เป็นบงหวานหวานอย่างเดียวมันบ่
บงหวานเพชรน้ำผึ้งหรืออย่างไรนี่ละเขาเจ้าให้เบอร์มากันเลยคุยกันเขาเจ้าก็มาส่งให้
อ๋อ เอ้นี่นี่นี่ เห็นในประเทศซ่านลงไปล่างตีนน้ำ
แล้วนี่ลงมาเบิ่งด้วยนี่
อ่าเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างล่าง สุดยอดเลย
ล้างตีนล้างเสียมโจกล้างเสียม
เออเออ
ล้างไม้ล้างมือเขานี่แหละนี่นี่
อ๋อแต่ปลูกกระโพดไอ้ไอ้บุญเลิศเนาะโอ้ปลูกกัน
เดี๋ยวเพิ่งมาลงเมื่อวานนี้
ผักบุ้ง
ครับผักบุ้งแก้วสร้างมาเบิด
ผักบุ้ง
ออมเบิดเนี่ยเบิดห้าร้อยซื้อพันมันมานี่
ผมย่างอ้อมไปแล้วเจ้าอ้อมไปเลยเด้นี่มันว่ามือเดียวใส่ระยะเวลามือเดียวในการเฮ็ดปลูกนะ
ปลูกบ่ได้ซื้อมามือละโล
อ๋อเอาบ่
เอ้ยซื้อมามือละร้อยบาทสิบสองกำ
อ๋อแล้วก็
กำหนึ่งมียี่สิบยอด
บ้า ป่านั้นเนาะ
กับ ซื้อมาก็ค่อยๆปลูกไปน้ำเพราะว่าเอามาหลายมันปลูกบ่อท่านมันจะเหี่ยว
บัดนี้ บัดนี้มันก็สิแพ้แล้วบัดเนาะ
ครับ ไปยังพี่บ่
อืมอ่าย่างอ้อมเลยครับไปย่างส้มเบิ่ง
เนี่ยมักหุ่งผมก็มาปลูกมักหุ่งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบต้นแล้วตอนนี้
ครับครับครับ
ปลูกไปปลูกไกลๆอันนี้มันจังได้ฝุ่นนะ
เออเออเออ
เพราะว่าเขาเฮ็ดหญ้าเฮ็ดหยังเขาก็ใส่ไว้มันก็ได้ฝุ่น
ครับ ครับ
ประมาณนี้
เออ
อันนี้ก็เห็นต้นมะฮุ่งเนี่ย
ครับ
ไอ้ใบเตยนี่ผมก็เอาหญ้าอย่างก็ถมใส่นี่มันก็เน่าอยู่นี่มันก็เห็นบ่งามเลยมันนี่
เออ เออ แม่นแม่นแม่น
<laughs> ขึ้นไปเฮ็ดไปนะครับ
นี่แหละมีความไม่ผัดว่าบ่แม่นใจรักบ่แม่นดอกผมว่าใจรักแน่นอน แสดงว่าบ่ได้นอนเฝ้าเลยบ่ไอ้บุญเลิศ
นอนอยู่ผีได
บ่
นอนอยู่ผีได้นอนอยู่นานี่ได้
อ๋อนอนเฝ้าอันกับเมียมามานอนเฝ้านำกันที่พี่
เออลูกลูก แม่นลูกอยู่บ้านยังมื้อเช้าเมียกับมือ
อ๋ออ๋อ อืม
ยังมื้อเช้าเมีย
ใจมันอยู่พี่แล้วผมว่า
แม่น
<laughs> เออได้การเลย
เนี่ยมะฮุ่งก็ว่านไปเด้
เออเออ
ว่านแล้วมาลกมาขุดเบามันเอามาตั้งให้มันเป็นตำแหน่ง
ครับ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 
ว่าน ตัวหน่วยใดที่เขากินแซ่บๆอ่ะ
อ่า
มันเบิ่งแล้วเออถือปากแล้วเอาพันมัน
อืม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 
นี่เดี๋ยว ป่าก็ขุดให้มันผ่านข้ามมานี้นี่
อ๋อ ครับครับครับ
มันขึ้นป่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขึ้นข้ามมานี้เบิดแล้ว
อยู่นี่มันดิดบืนขึ้นมานี่ข้ามมานี่
บืนขึ้นมานี้น้ำไหล
อ่าอ่า
ขึ้นมานี้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
อ๋อไอ้บุรุษอันฟังนั่นดีบ่นี่ดีบ่ฟังนั่น
แม่นทางนี้ประมาณเจ็ดไร่นี่
อ๋อเจ็ดไร่
ประมาณเจ็ดไร่ไก่อยู่นี่เบิดไก่
อ๋อมีไก่มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงกันนั่นอยู่นี่เลี้ยงปลา
อืมอืมอืมเป็ดเป็ดปดแล้วแต่ก่อนมีเพราะว่า
อ่า
มัน มันบ่คุ้มกินหลายมันบ่คุ้ม
อืม แส
บ่คุ้มไก่ยังโอเค
แสดงว่าสิบสี่ไร่เนี่ยไอ้บุรุษแบ่งพื้นที่ตัวนี้ประมาณเจ็ด
สิบสองไร่
อ๋อสิบสองไร่
ครับอันนี้เฮาเฮากะบ่แม่นว่าสี่เจ็ดสี่ห้าบ่แม่นดอก
ฟังนี่ อ่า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 
แต่ผมกะตัวนี้คือเจ็ดไร่ตัวนี้ห้าไร่ประมาณนี้
อ๋อ
อันนี้กะ ล้อมหัวกันบ่ให้กบอย่างออกแล้วจากไปเบิ้งทางนั้นก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ เออบ่เป็นหยังเอาเบิ่งตัวนี้แล้วบัดที่นี่แปลงแปลงตัวนี้เขาก็ปลูกนี่นี่คือจังปลูกกันตะไคร่นี่เนาะปลูกใหม่แม่นบ่
ครับอันนี้เนี่ยเนี่ยปลูกไหมเพราะว่าปลูกพร้อมกันบ่ได้ไปส่งตลาดมัน
เออ
มันอั้ง
เออ
มันอั้ง
ตลาดนี่พูดยังเป็นยังไงเวลาปลูก
พูดถึงเฮาเฮาเบิดเบิดล็อตนี้มันกับล็อตนี้ก็ง่าย
แมนเออเออ
เบิดล็อตนี้ล็อตนั้นก็ง่ายเฮาออกเอาปูแทน
ครับครับ
เฮาออกเอาปูแทน
อืมอืมอ๋อได้การได้การ
มันก็จะหมุน ประมาณ มะพร้าวกะ
เออ
มันหญ้าเน่าบ่ได้ทิ่มเด้
อ่า
มันก็เน่าใส่ใส่ปุ๋ยก็ใส่พิษละพี่
ครับครับ
เดี๋ยวบ่ฮู้ดอกทดลองมันสิดีบ่ดี
ดีดีแน่นอนสุดยอดเลย
<laughs> ทดลอง
ไอ้บุญเลิศซื้อทอมาทอนู่นใบแล้วเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยนี่ทอเท่านี้
มีร้อยห้าสิบบาทมีร้อยแปดสิบบาทมีแล้วแต่หลาน
อืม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 อ๋อนี่เด้หัวเพิ่นครับมาเบิ่งใกล้ๆจะจัด
แล้วแต่หลาน อันนี้กระเบื้องเก้าสิบห้าบาทนี่เพิ่นมาโรงเรียนมาแต่สกลเพิ่นว่าเพิ่นมาเห็น
กระเบื้อง บ่ เออซื้อเอาบ่ติ
เออเอาบัว
เออ
ก็ได้มาเท่าไหร่เจ็ดแปดร้อยแผ่นนี่ละ
อ๋อก็มาเสียบเป็นประมาณเกือบปีกว่าพุ่นละติจังแล้วติ
อุ้ยมันบ่แล้วง่ายเด้มันก็ค่อยไปมัน
เออเฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียวคนใจมากเนาะ
บันเออเยี่ยมนั่นเด้บักฮุง
เออกำลังงามแม่นบ่น่ะ
เออบักฮุงกำลังงาม
กำลังงาม
พูดอ่ะเพิ่นปลูกครับทักษะของการปลูกบักพร้าวบักพร้าวเป็นสายพันธุ์แดเอเลือด
เผาเผาน้ำหอม
พร้าวน้ำหอม
ไอ้บ้านแถวได้นี่
บ้านแพ้วต้นซื้อเฮาซื้อมาต้นละเท่าไหร่
เพิ่นซื้อนาท่งนี่เพิ่นไปปลูกให้เพิ่นให้ผมไปปลูกให้
ครับ
ปลูกให้มันเลยเหลือของเพิ่นอยู่สี่สิบกว่าต้น
เออเพิ่นเฮาก็เลยซื้อมาอีกซื้อมา
ก็เลยขอเพิ่นเพิ่นเลยเอาน้ำต้นสาวบาท
เออ <laughs> ได้การได้การ
เออเพิ่นเอาน้ำสาวบาทเพิ่นซื้อมาสี่สิบห้าเพิ่นว่า
อ่าอ่าอ่า เออ แล้ววันนี้กระถางคิดว่าจะปลูกอีหยังบัดนี้
กระถางนี่ฮะมันมันเน่ามันเต็มเบื้องแล้วมันเน่าเป็นปุ๋ยมักแล้วปีสองปีสามปีไปก็สิปลูกมะพริกมะเขือใส่ฮะแหละ
เออ ได้การเออเออเออคิดไว้คิดไว้
ก็บ่ฮู้คิดไว้นะมันสิ
เออเก่าตาเลย
เออ
อันกบนี่รู้สึกว่ามัน มันมันได้ลงตะโดดไปอันกบนี่
กบเนี่ยอนุบาลไว้สองเดือน
แล้วตอนนี้
ตั้งแต่เป็นลูกออด
ตอนนี้จักปีละ
ตั้งแต่เดือนมีนามีนาเมษามาปล่อยพฤษภา
อ๋อสามเดือนที่โอ้ใหญ่แล้วสันผมว่าเนาะ
แม่นซุ่ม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 ใหญ่ก็มี
อืม โอ้ได้การได้การ
กบสิบหวกสิบแปดกิโลอยู่นี่นะ
ว่า
หวกสิบแปดกิโลบุรุษได้จักตัว
อ๋อ
เรือมันกินกันเรือมันตายนะ
ครับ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 
มันสิเหลือจักพันตัวนี่ก็สิบ่
อืม
นั้นอยู่บ่
เอ้ย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบหาไรประมาณนี้เราเรียกปล่อยป่าบัดนี้ตะ
เฮ็ดตอนเฮ็ดหน้านะ
อ่า
รถไถเพิ่นมารถไถมันมาไถให้นะกับรถเกี่ยวมาเกี่ยวนะตีสี่ไร่
ครับ ครับ
บ่ได้คิดคูเด้แต่พอให้นานี่ตีสี่ไร่
เออ อ
ให้เดียวนี่นะ
ืมอืม
ได้เข้าได้เข้าหลายสุดกับปีมันงามก็ได้ร้อยซอบ
อ่า ครับครับครับอืมอืม
ให้เดียวนี่
ก็คือช่วงนี้กำลังสิปลูกใหม่ฟังนั้นเพิ่นงามเลยเด้พุ่นน่ะฟังพุ่นเขียวปื้อๆแล้วพุ่นฟังพุ่นบัดนี้เพิ่นก็ได้
เออเออ
ไอเดียมามาปลูกบักพร้าวข้างหัว
นี่เนี่ยนะปลูกขึ้นไหม
<laughs> ได้การ
ปลูกทั้งสองฝั่ง
ผมว่าเป็นคนขยันแน่นอนครับเพราะว่าสังเกตกัน
มันก็
เพิ่นอ้อมหัวเนี่ยเพิ่นว่าปีกว่าเวลาว่างเพิ่นจังมาเฮ็ดได้การเอ
เออเวลาว่างมาเฮ็ด
อนั่นกบป่าป่าอยู่ในสาป่ายังซั่นเอ้ยเลิศ
นั่นนะ มันมี
มีสุป่า
สูป่าปลาข้อ
เป็นป่าธรรมชาติไปเลย
เน้นผมเน้นปลาข้อปลาข้อราคาดี ผมเน้นปลาข้อ
อืมอืม
ปลาข้อปลาเข็งปลาเข็งกับกบกิน
อ๋อ
ปลาซิวกับกบกิน ลูกปลานิ่นกับกบกินปลานิ่นนี่ปลานิ่นมันบ่มาลงได้เอาปลานิ่นที่ว่ามันออกลูกตัวซ้ำนี่ก็ออกลูกสินะ
อ่า ครับ ครับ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 
เอาไว้ให้กบกิน
อืม
ควายดอน
ของไอ้ไอ้เลิศบ่
ควายผมนี่แหละ
เอาอันอ๋อ
ซื้อมาซื้อมาเจ็ดหมื่นสองแม่ลูกนี่
<laughs> เลี้ยงควายแล้วตอนนี้
<laughs> เลี้ยงควายไว้กินยะ
ดูข้างนอกเออ
เอาขี้มัน
โอ้ยได้การพูดอ่ะโอ้ยฟังบุญเขาเอาแห้งมวนบุญครับพูดพูดพูด
ว้ายสามสิบคนมือเดียว
วันละเท่าไหร่นั่น วันละเท่าไหร่นะ
จัก
ผมว่าบ่ต่ำกว่าสี่ร้อยนั่นนะ เอาหน้าทงเดียวแล้วเลยตอนนี้
โอ้โห หน้าทงเดี๋ยวให้เดียวเนี่ย
บ่
ให้ใหญ่คือกันนะ <laughs> ใหญ่กว่าควายอีก
เออเออ เออ
โอ้ยังวะ
ไอ้บุญเลิศเอาเอาผมจะถามความรู้สึกไอ้บุญเลิศที่ไอ้บุญเลิศเฮ็ดมาตอนนี้หาไรนี่กับ ความรู้สึกในใจตั้งแต่อยู่กรุงเทพมานี่คิดบ่เสมอบ่ว่ากลับบ้านไปต้องเฮ็ดแบบนี้หรือว่าจังได
คิดแล้ว
อืม
ว่างบ่ได้ว่างกับเข้าเบิ่งยูทงยูทูบคือว่า
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
บั้นปลายชีวิตหาไปอยู่บ้านสิเฮ็ดหยังวางวางแผนไว้นะ
ครับ ครับครับ อืม
พอดีมาถือจังหวะมาได้นาตัวนี้มาซื้อนาอยู่นี่ไว้
อ่าอ่า อ่า
ก็เลยแม่ ก่อนสิมาก็เป็นขุดสระไว้ก่อนเด้
บ่
มาปลูกกอไผ่กอไผ่มันใหญ่เบิดแล้วนะ
ครับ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  อ่า
ปลูกกอไผ่ขุดปุ๊บแล้วก็ปลูกเลย
อ่า
ไซกอไผ่เนี่ยมันอยู่ที่ซื้อที่ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
อืม
หกเจ็ดปีเจ็ดแปดปีกอไผ่ซ้ำนั้นแล้วนะ
ครับ
อืม
ที่เฮ็ดมาปีครึ่งไอ้ไอ้บุญเลิศ
ก็คือมาอยู่นี่
ได้จักปีละ ตอนมาอยู่นี่
ปีเกือบสองปี
อ๋อกับสองปีแล้วเฮ็ดพื้นที่ได้เลยจำนี่
เกือบสองปีอยู่ในนี้เลยตื่นมาก็อยู่นี่เลย
อ๋อ ก็ซื้อที่ซื้อที่ไว้แตะโดนละ
ซื้อที่โดนเติบแล้วเจ็ดแปดปีแล้ว
ก็เลยว่างหาเงินเก็บเงินไว้เฮ็ดอยู่บ้าน
อ่าอ่าอ่านั่นแหละประมาณประมาณ
ต้องเฮ็ดแบบนี้ แนวคิดเจ้าของนี่เห็นบ่ครับ
แม่น
นี่แหละ คนเฮาเป็นหนุ่มโรงงานเป็นหนุ่มบริษัทอยู่กรุงเทพชลบุรี
วางวางแผนวางแผนแล้วเฮาเฮามาอยู่บ้าน
วางแผนอนาคตเจ้าของ
อยู่บ้านอาชีพคนคนแก่คนเฒ่าเฮาเนาะ
ครับครับชีวิตมีความสุข
เฮาสิเฮ็ดหยังมันจังสิ
อ่าอ่า
บ่ได้ขอลูกขอเต้าเขากิน
แม่นอ่าอ่า
อ่าเฮาสิมาอาศัยเฮาเลี้ยงลูกใหญ่
ครับ
บ่รู้เขาสิเลี้ยงเฮาดอกบ่ฮู
ครับครับค้รับครับ
อืมเฮาเฮาต้องพึ่งพาสองแขนสองแข้งเฮานี่
แม่น ถูกต้อง ก็คือ
อันนี้ก็ผักเนี่ย
อ่า
รีกินใบมันก็เน็บไว้
อ่าเน็บ
เนี่ยมันเน็บเมื่อคืนนี้นี่
ครับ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 
บ่รู้
เน็บพักไว้เลย
ปลูกแบบธรรมชาตินะบ่ได้ปลูกแปลง
อ่าอ่า อ่า
แล้วแต่มันสิขึ้น
ขันหยาวก็ค่อยเด็ดไปเก็บเก็บไปอืมอืม
แม่มันพื้นที่แค่นี้มันดูแลได้
ดูแลอู้ผมว่า
ดูแลได้พื้นที่แค่นี้
บ่แม่นแค่นี้เด้อหาอะไรนี่ <laughs> ขันคนผู้เดียวนี่ขันคนสองคนเฮ็ดสามคนยังงามยังขักอยู่
ผมบ่ได้ไปใส่เด้
เออแต่ว่า
มีธุระจังเข้าเมืองบ้าน
เอาอันผมถามอีกนึงไอ้บุเลิศช่วงระยะเวลาหนึ่งปีถึงสองปีมาที่เฮาเฮ็ดอยู่ตอนนี้ ช่วงระยะเวลาที่เงินก้อนแรกที่ได้เข้ามาที่เป็นรายได้ของเจ้าของเข้ามา
บ่มี
บ่เป็นมีบ่
บ่มี
ปีแรกๆนี่
ตั้งแต่มีแต่มันมีกระปอดกระปอย
อืม กระปอดกระเป็ดเออ
มีบ่เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
เบิดกับเป็ดกับกับเป็ดนี่ก็เบิดหลาย
อ่า
มาบ่บ่คุ้มทุน
บ่กุ้ม
บ่คุ้มทุน
ช่วงปีแรกสองปี
แม่นบ่มีรายได้ดอกบ่มีรายได้ได้มีรายได้เข้ามาก็
คาดการณ์ว่า อืม
<coughs> พวกตะไคร้นี่ก็
อ่าก็นิดหน่อย
ได้เข้ามาอยู่มันก็ได้กินได้ใช้ไป
เออ อนาคตก็คือ
อนาคตข้างหน้านี่มันก็บ่แน่
น่า มีแน่นอนมีปีที่สามปีที่สี่
ปีนี้เนี่ย อ่าอ่า นั่นล่ะมันมันเริ่มมันเริ่มเริ่มจะมีแน่แล้วปีนี้
แต่ แสแสดงว่าในช่วงปีที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราต้องทำใจ
บ่มีบ่มีรายได้
ต้องทำใจ
บ่คุ้มทำใจ
นอกจากว่าเราทำมาตั้งนานเป็นห้าหกปี
แม่นครับแม่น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 ให้คุ้มบ่คุ้ม
อื ม เอาแต่ว่าไก่ไก่เขาก็ได้ขายหรอวะไก่พอได้อยู่ได้กิน
ได้ขายกับบ่คุ้มผมซื้อ
อืม
ปีก้อนนะซื้อหน้าเข้าหน้าปังไว้
ครับ
สามรถกระบะ
อืม
หมดไปห้าหมื่นกว่า
คือเขานะ
ซื้อเข้าไว้เกือบ
ใส่คือเกลือไก่นะใจมากเด้
ใกล้ เป็ด เป็ดสามร้อยกว่าตัวใกล้สี่ร้อยกว่าตอนที่มันบูมหลายที่สุดตอนนี้ใกล้เลยสามร้อยกว่าตอนนี้
ครับ <laughs> เออเออ อ๋อไก่
มันไปเบิดผมผมเบิดค่อนข้างจะไหล
มันไปเบิดน้ำมันนั่น อืมก็เลยมันใจมากเด้
ปลดเป็ดออก
เออ
แต่มักหอยขมผมซื้อเข้ามาสองพันกว่าบาทพุ่นนะ
เออเออเอาลงนั่น
ลงสานั่นเต็มนึงแล้วตอนนี้หอยขมน่ะ
นั่นแล้วเนี่ยมันจะได้ขายแล้ววันนี้จะได้เงินเลย
อ่าหลาย
<laughs> เออเออเออ
แต่มันบ่มีรายได้เข้ามาดอกประมาณสองปีนะ
เออเออ เอาไอ้
นี่ก็นิดหน่อย
ไอ้บุญเลิศผมกวนไอ้บุญเลิศโดนแล้ววันนี้ผมถามจริงความรู้สึกสุดท้ายแล้ว อ่ะผมจะบอกกวนว่าอันแนวคิดเจ้าของที่เฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้ฝากถึงเกษตรกรทั่วประเทศไทยเอาแนวคิดเจ้าได้ไอ้บุญเลิศเจ้าคิดจังไดกับการเฮ็ดเกษตรทุกวันนี้ในเกษตรผสมผสานการเฮ็ดเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกพืชผัก คิดว่าจังไดตามเจ้าของได้เอาเป็นความคิดเจ้าของอ่าอ่า
ความคิดเจ้าของก็คือ มีอยู่มีกิน
อืม
บ่ได้ไปตลาด
ถูกต้อง
อยากกินปลาก็ได้กินปลา
อ่า
อืม ปลาตลาดบ่รู้ว่าเขาเอามาตะหนองใดก็บ่รู้หลังตลาดน้ำเน่าก็บ่ฮู้
อ่า เออ ครับ
อันนี้นี่น้ำของเฮานี่มัน
อ่า
ชัวร์
เออ
เฮาเลี้ยงยังไงก็ยังสาร
อ๋อนั่นละนั่นละ
ผักก็คือ
อืม
สดๆ
ครับ
ตะไคร้ก็สดๆกินสดๆทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ ครับครับอันนี้
แต่ให้รวยให้เฮ็ดเกษตรบ่รวย
<laughs>
บ่รวยเออแต่สิพอมีอยู่มีกินนี่แหละประมาณ
เออเออเออ เอาเอาอยู่เอากินเนาะ
ครับ
ไอ้ไปเรื่องขอบคุณหลายๆผม
ครับ
ช่องสั่งได้แต่บ่สิ้นสุดขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีไม่แห้งให้เฮ็ดกันเดี๋ยวอีกจักประมาณสัก ครึ่งเดือนหรือปีหนึ่งผมสิมาเบิ่งผลงานไอ้บุญเลิศอีกเทื่อหนึ่งขออนุญาตมาเบิ่งผมก็อยู่คนสกลนครนะกัน
จักปีไป ประมาณนี้จักปีพวกละมันยังจะเป็น
อ่าพอแล้วผมผมเห็นแบบผมมาผมเห็นไม่หาเลยผมเลยขัดเห็น
เออเห็นว่าไอ้ต้นพยุง
อืม
ผมปลูกไว้น่ะสามปี
ครับครับ
มันสิเป็นห่มทางได้สวนห่มได้คนเที่ยวทางนี่บ่นะ
อ่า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 เออเออ
ครับ
เออเยี่ยมเยี่ยมเอาขอบคุณได้หลายสุดยอดนี่ครับเป็นเป็นบรรยากาศดีๆวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาชมเกษตรที่แบบแนวคิดของคนคนหนึ่งที่แบบว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงปลูกผักปลูกพืชเกษตรที่เป็นเกษตร
ครับครับครับขอบคุณครับ
อ่าตะไคร้อ่าบุ้ยเยอะแยะมากมายมีเลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่เป็นวางแผนในอนาคตตัวเองก็ ใครที่อยากติดตามมาดูผลงานพื้นที่บ้านนี้คือบ้านยังไงไอ้
คำเจริญครับ
บ้านคำเจริญตำบล
ตำบล ม่วงไข่
ม่วงไข่ปะ อำเภอพังโคนสกลนครครับสุดยอดจริงๆออกมาในซอยนี่เนาะถามโหลดเนาะอะไรผมจะพามาเลยทักมาในนั่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
พังโคน ครับห่างจากจากพังโคนมาสี่กิโล แม่นครับ